สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านแม่สตังค์ซูชินะครับ พิกัดตลาดทรัพย์เจริญ 2551 สระบุรีนะครับ เป็นตลาดของถมนะครับ
อันนี้60บาทค่ะ
นี่ครับ ดูน่ากินมากเลยนะครับ
โอนด้านนี้ได้เลยนะคะ
นี่ก็ทำไม่ทันแล้วนะตอนนี้ครับ
ทำไม่ทันแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ
สวัสดีคุณแม่ค้าด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สวัสดีคุณพ่อค้าด้วยนะครับ ยุ่งเลยนะครับ
ขายดีจ้ะกำลังยุ่งเลยนะจ๊ะ ชิ้นละ10บาททุกชิ้นนะคะซูชิแม่สตังค์นะคะ
มาขายวันไหนบ้างครับที่นี่ครับ
มาขาย3วันนะคะวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ เปิดร้านบ่าย3 โมงนะคะ ถึงประมาณ2 ทุ่มก็หมดแล้วค่ะ
ครับขาย3วันนะครับ ที่นี่นะครับ หนึ่งอาทิตย์ขายแค่3วันนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้ววันอื่นไม่ขายเลยครับวันอื่น
วันอื่น
นอนใช่ไหมนอนใช่ไหมครับ
ยัง เลยค่ะ <laughs> วันอื่นนอน ขายแค่3วันกับพี่
ขายแค่3วันนะครับ
ค่ะ
ราคาซูชินี่ทำเท่าไหร่ครับ
10 บาททุกคำค่ะใหญ่ๆเลยนะคะ
10 บาททุกคำเลยนะ คำใหญ่ๆเลยนะครับ อันนี้เป็นหน้าอะไรครับ
อันนี้เป็นหน้าแซลมอน burn ค่ะเป็นราดชีสกับมายองเนสจ้า
หน้าแซลมอนเบิร์น ครับ มี burn ไฟด้วยนะ
อันนี้เป็น signature จ้ะ
signature นะครับ ชิ้นเท่าไหร่ครับวันนี้
10 บาทจ้า
10 บาทโอ้โหใหญ่มากเลยครับ
ใช้แซลมอนสดนะคะนอร์เวย์นะคะ
แซลมอนสดเลยนะ เป็นของนอร์เวย์ด้วยนะ มีกี่หน้าครับที่ร้าน
มี20กว่าหน้าจ้ะ
20กว่าหน้านะครับ
ด้านล่างจะเป็น signature ทั้งหมดเลย
โอ้ด้านหน้านี่นะครับ
ใช่ค่ะ โอ้ย
อันนี้เป็นหอย
อันนั้นเป็นหอยแมงภู่นิวซีแลนด์จ้ะพี่
แมงภู่ ครับ แล้วก็อันนี้เป็น
เป็นปีกปลาหมึกจ้ะปีกปลาหมึก
กีบปลาหมึกนะครับ
อันนี้เป็นสันคอจ้ะแล้วก็อันนี้เป็นเบคอน
อ๋อสันคอเบคอนอันนี้เป็นกุ้งนะครับมีไข่หวานนะครับ ไข่หวานสไลด์นะครับแล้วก็อันนี้เป็นปูอัดนะฮะ อันนี้เพิ่งเสร็จเมื่อกี้เนี่ยนะครับ น่ารับประทานมากนะครับใหม่ๆเลยนะครับ สดใหม่ทุกวันครับที่ร้านนี้นะครับ
สดใหม่ทุกวันจ้า
แซลมอนนี้ก็คำละ10 บาทเหมือนกันนะฮะ
10 บาททุกอย่างเลยจ้า
10 บาททุกอย่าง
แล้วก็มีเป็นซาซิมิจ้ะกล่องละ89บาท
ซาซิมินะครับ89 บาทเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ใกล้หมดแล้วนะฮะใกล้หมดแล้ว
เหลือกล่องสุดท้ายค่ะพี่
อีกชิ้นหนึ่งพี่แถมชิ้นหนึ่งครับ
นี่ครับ ซาซิมินะครับอันนี้
พี่ถึง10ชิ้นไหมครับ10แถม1เลยนะพี่
ที่ร้านมีโปรโมชั่น10ชิ้นแถม1ชิ้นนะคะ
พี่แถมมาได้เลย
10แถม1นะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ 10แถม1 101 101แถมเท่าไหร่ครับ
10 บาท1ชิ้นค่ะ
10 บาท1 ชิ้น
10 แถม1
ได้แล้วครับ
100ก็แถม1ชิ้นนะครับ
ใช่
ฟังไปมาจะงงนะ
10แถม1จ้า
เจ๊งเอากล่องไหนดี10ชิ้นนะ ครับ
10แถม1 1,000แถม10ชิ้นนะครับ ไม่รู้ว่ามีลูกค้าเคยมาซื้อหรือเปล่านะ 1,000 บาทนะครับ อันนี้หน้าอะไรครับ
เป็นปลาหมึกกิมจิครับ
ปลาหมึกกิมจินะครับอันนี้เท่าไหร่ครับ
10 บาท
10 บาทครับผม
อันนี้หน้านี้ทำเองนะคะ
ทำเองด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
นี่อันนี้เป็นไข่อะไรครับนี่เม็ดใหญ่ๆนะ
เป็นไข่สาหร่ายพี่
ไข่สาหร่ายนะ
มันเป็นสาหร่ายทะเลค่ะเป็นไข่เทียมค่ะพี่
ไข่เค็มนะครับไม่ใช่ไข่แท้นะ
เอาไว้หลอกเด็ก <laughs> ไม่ใช่ไข่แซลมอนนะคะ เป็นสาหร่ายทะเลจ้า
เอาไว้หลอกเด็กนะ เต็มกล่องเลยนะครับ10 ฟรี 1ครับ10 ฟรี 1แต่ละวันนี่ขายได้วันละกี่ชิ้นครับ
วันละ1,000กว่าชิ้นค่ะ
วันละ1,000กว่าชิ้น
ใช่ปลาแซลมอนใช้วันละตัวค่ะ
โอ้โห ปลาแซลมอนวันละ1ตัวนะ
ใช่ค่ะ
ตัวละกี่โลครับ
ปลาแซลมอนตัวละ5-6 โลค่ะ
ตัวละ5-6 โลนะครับแต่ละวันนะครับโอ้โหไม่ธรรมดาครับ ตอนนี้เหลือแค่2กล่องเองนะฮะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปดูแม่ค้าทำทางด้านนู้นนะครับ
อันนี้เป็น หมึกสายค่ะหมึกสาย burn นะคะ
สายเบิร์นนะครับ
ใช่ อันนี้คือ หมดไวเหมือนกันนะคะอันนี้
หมดไวเหมือนกัน
จ้ะ
คำใหญ่มากครับ เท่าไหร่ครับ
10 บาทค่ะ10 บาททุกคำ
คนละครึ่งไหมคะ
ค่ะ รับค่ะคนละครึ่งก็รับนะคะที่ร้านมาสแกนกันได้เลยจ้า
ร้านนี้มีคนละครึ่งด้วยนะ
ใช่จ้ะ
นี่ครับ เบิร์นให้กระเทียมเลยนะหอมๆเลยนะ
หมึกไม่คาวนะคะหมึกเด้งหมึกสดนะคะที่ร้าน เพราะว่าเราลวกมาแล้วนะคะไม่ต้องกลัวคาว
หมึกนี่ลวก
ไม่เหนียวด้วยนะพี่
หมึกลวกมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะเพราะว่าเราต้องทำความสะอาดค่ะ แล้วก็ราดเทริยากินะคะ
ราดซอสครับ
ฉ่ำๆเลยนะจ๊ะ
เดี๋ยวพี่แป๊บนึงนะครับ
อันนี้เป็นต้นหอมจ้า
ต้นหอม
งาจ้า
กับงานะฮะ
ไข่ปลาจ้า นี่10 บาทนะคะ
โอ้โห
หนึ่งเลยจ้า
10 บาทครับ
ลูกค้าเข้ามารุมตลอดครับ
หมึกเด้งมากนะคะ
กล่องไหมครับ10แถม1เลยพี่
ที่ร้านใช้ข้าวญี่ปุ่นนะคะ
ใช้ข้าวญี่ปุ่นด้วยนะฮะ
มาจากโตเกียวเลยค่ะ
ข้าวญี่ปุ่นมาจากโตเกียวด้วยนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ นี่เลยพี่
ข้าวญี่ปุ่นนี่เขาจะแบบ
ครับผมขอบคุณครับ
ยังไงนะฮะ
จะเป็นเม็ดกลมค่ะพี่
เม็ดจะกลมนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้เม็ดจะ แบบกลมๆนะครับ
ใช่
เป็นข้าวไทยแบบเม็ดยาวๆนะฮะ
ใช่ค่ะ
เป็นข้าวหอมนะ บางร้านนะครับ แต่ร้านนี้ใช้ข้าวญี่ปุ่นนะฮะ
อันนี้เป็นแซลมอนนอร์เวย์นะคะ นี่นะคะ
มันนอร์เวย์นะครับ
แซลมอนไงป้าจะกินอยู่เอาว่า
นี่นะคะชิ้นใหญ่แบบนี้นะคะนี่นะคะ
นี่10 บาท
ใช่ค่ะ
พร้อมข้าวนะครับ
พร้อมข้าวนะจ๊ะ
หนึ่งคำ
อันนี้อันหนึ่ง ป้าเอา แซลมอน
ใส่ใจทุกชิ้นอร่อยทุกคำนะจ๊ะ
แต่ต้องกินอร่อยทุกคำ กี่ปีแล้วครับที่ขายมานี่
5-6 ปีแล้วค่ะพี่
5-6 ปีแล้วนะครับ
นี่นะคะใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะขายแค่10 บาทนะคะ
นี่10 บาท
10 บาท
มาอุดหนุนกันได้นะครับตลาดนี่มี3 วันนะครับ
3วันค่ะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ตอนเช้าก็มีนะครับตลาดที่นี่นะครับตอนเช้านะครับ
ตอนเช้าจะมีวันพฤหัสค่ะ
วันพฤหัสนะครับ
ตอนเช้าเลย ถึงประมาณเที่ยงก็ยังมีคนอยู่ค่ะพี่ แต่ว่าของกินจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะจะเป็นของมือสองค่ะ
มี ของอะไรอ๋อ วันพฤหัสตอนเช้าเป็นของมือสองนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นของมือสองนะครับ
ของมือสองเป็นเสื้อผ้าเป็นของมือสองทุกอย่าง
ครับ ของกินนี่มีเลยเหรอครับ
ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
แล้วก็วันธรรมดาวันจันทร์ถึงวันพุธก็คือจะมีเป็นตลาดต้นไม้ค่ะ
แต่ถ้า ตลาดต้นไม้นะครับ
ค่ะที่นี่ค่ะเป็นพวกบอนสีอะค่ะ เป็นบอนสีเป็น กล้วยด่างอะค่ะต้นละแสนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ไปจ่ายต้นละแสนเลยนะครับ
เพิ่งเปิดใหม่ <laughs> แต่ว่าของกินก็คือจะมีศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ
ของกินมาช่วงเย็นนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ
ใช่ค่ะ
ครับรับประกันครับที่นี่ของกินของทานนะครับของทานเล่น
ของทานอร่อยนะคะ
เยอะมากครับที่นี่
อันนี้เป็นชีสนะคะ
ชีสนะฮะ ใส่ชีสเข้าไป
แล้วก็เป็นไข่ปลา
ไข่ปลานะครับ
ไข่ปลาช่วงนี้แพงหน่อยนะคะพี่ <laughs> อะไรก็ขึ้นนะคะ ช่วงนี้นะคะ
วัตถุดิบแพงนะครับแต่ว่าราคายังเหมือนเดิม
ใช่ แต่ก็ยังเท่าเดิมนะคะ
เท่าเดิมนะ ไอ้พวก วัตถุดิบพวกชีสพวกนี้ไปซื้อที่ไหนมา
อ๋อวัตถุดิบนี่คือแมคโครก็มีนะคะ ส่วนหนึ่งแล้วก็ร้านวัตถุดิบก็คือ search สามารถ search ได้เลยก็คือเป็นวัตถุดิบ ซูชิ
วัตถุดิบซูชิ
ใช่ค่ะ ก็คือขึ้นเลยใน Google นะคะ
ครับ
เพราะว่าเขาจะมีสาขาแต่ละที่เขา
อ๋อแต่ละจังหวัดนะครับจะมีนะครับจะมี
ใช่ค่ะแต่ละจังหวัดก็คือพิมพ์ไปเลย
ครับ โอ้นี่หอย
อันนี้หอยแมงภู่นิวซีแลนด์นะคะ
พวกนิวซีแลนด์นะครับ
แบบนี้นะ ใช่ค่ะทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ที่ร้านนะคะ
ตัวใหญ่มากครับ
นี่ค่ะตัวใหญ่มากค่ะ ไม่มีขมไม่มีคาวนะไม่มีเหม็นนะคะ หอยสดนะคะ ใช้ของวันต่อวันนะคะ
แต่ของวันต่อวันสดสดใหม่ทุกวันนะครับ
ใช่ ใช่
หอยนี่ซื้อจากไหนมาครับ
ที่แมคโครมีเลยนะคะพี่
อ๋อ ที่
ใคร
แมคโครนะครับที่ห้างแมคโคร
ใช่ค่ะ
ถ้าใครจะซื้อก็ไปได้เลยนะ
ใช่ สามารถซื้อไป ทำอบชีสก็แบบเดียวกันเนี่ยค่ะพี่
แบบเดียวกันเลย
พิกัดร้านจะอยู่เต็นท์1นะคะ
การร้านอยู่เส้นหนึ่งนะฮะ
ใช่ค่ะ ข้างร้านปลาไข่นะคะ ซูชิแม่สตังค์นะคะ
ร้านปลาไข่นะครับ ทางด้านนู้นเป็นไส้ทอดนะครับ
ใช่ค่ะ
10 บาทครับพี่คนละครึ่งก็รับนะคะ พี่ถึง10ชิ้นไหม
เลือกก่อนนะคะ ลูกค้า10แถม1เลยจ้า
เปิดไฟนะครับ
แต่ว่าหอยเราคือทำมาสุกอยู่แล้วนะคะพี่
ครับ
แต่เราแค่ burn ชีสกับมายองเนสให้มันเข้ากัน
ให้มันเข้ากันเฉยๆ
แล้วก็ราดเทอริยากินะคะ เทอริยากินี่ก็ซื้อที่แมคโครได้
วันนี้ก็แมคโครเหมือนกันนะฮะ ใส่ต้นหอมนะครับ มีไข่ต้ม แล้วก็ งานะครับ
ไข่ส้มที่จริงมันเป็นไข่ปลานะคะ ถ้าไม่ใช่ค่ะ
ไข่ปลา เป็นไข่ปลา
เป็นไข่ปลานะคะพี่
แล้วก็ใส่งาด้วย
ใช่ค่ะ เป็นงาขาวนะคะ
งาขาว
หอยใหญ่มากค่ะ
60ตังทอนครับ
แล้วต่อไปเป็นชีสค่ะ
ชีสนะครับ
ชีสอันนี้ก็ซื้อได้ตามทั่วไปอะค่ะ
ทั่วไปนะ
ใช่
แต่ของส่วนใหญ่นี้จะมาจากแมคโครไหมฮะ
ใช่ค่ะ เพราะว่า
ครับ
ร้าน ร้านซูชิแม่สตังค์ก็คือเน้นเป็นพวกหน้า burn นะคะก็จะเป็นพวกของสดส่วนใหญ่
ครับ
ส่วนพวกยำสาหร่ายพวก ปูอัดก็คือจะใช้ร้านวัตถุดิบ
อ๋อ
จะเน้นทำเองซะมากกว่าค่ะค่ะ
อันนี้ทำเองซะมากกว่าพวกซอสพวกอะไรนะฮะทำเองนะครับ
ใช่ค่ะ ทำเองมันจะอร่อยกว่าค่ะพี่
จะอร่อยกว่าแล้วก็ ลดต้นทุนไหมฮะ
ลดต้นทุน
ลดต้นทุนด้วยนะครับ อ๋อจะปั้นเป็นคำแบบนี้นะฮะ
ใช่ แบบนี้นะคะ
อันนี้เท่าไหร่ครับ
10 บาทครับ
10 บาท
เลือกก่อนนะคะ10 บาท10แถม1เลยจ้า10 บาท10แถม1เลยจ้า
ถาดนี้เป็นถาดอะไรครับถาดนี้
อันนี้เป็นถาด
เลขถึง10ชิ้นไหมครับ
เขาเรียกว่าอะไร ถาดแก้วค่ะพี่
ถาดแก้วสามารถโดนไฟได้
ใช่ค่ะ
สามารถโดนไฟได้
เป็นถาดเซรามิก
เป็นลิมิกเนาะ
ใช่ไหม
น่าจะใช่นะครับ
เซรามิกนะคะ
ก็โดนไฟได้นะฮะ
ใช่ค่ะ ทุกหน้าก็คือจะราดมายองเนสแล้วก็ชีสนะคะ แล้วก็เทริยากิ
ครับ
สแกนคนละครึ่ง
หน้านี่คิดเองหรือว่า
คิดเองบ้างค่ะ
คิดเองบ้าง
10 บาทนะคะ10 บาท10แถม1เลยนะคะ
ลูกค้ารุมไม่เลือกครับ
ใครมาไม่ทันโทรสั่งได้นะคะ เบอร์โทรที่095นะคะ5455067นะคะ
ครับ ใครที่อยู่ได้แถว
ในสระบุรีอะค่ะ
สระบุรีนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ โทรมาได้นะครับ
อันนี้เป็นเนี่ยค่ะปวดที่ร้านใช้แบบนี้
ปวดนะครับ
แป้งมันจะน้อยนะคะ ถามว่าไม่มีแป้งเลยมันเป็นไปไม่ได้เนาะ แป้งน้อยมันจะนุ่ม อันนี้มันจะนุ่ม
มีตาไหมครับ
เป็นตา
ตาอะไรไม่รู้
เนี่ยค่ะพี่
ปูอัด สูตรเอนะครับ
ใช่ค่ะ เกรด A จ้า
เกรดเอ มาอุดหนุนก็ได้นะครับ พิกัดตลาด ทรัพย์เจริญ2551สระบุรีนะฮะเป็นตลาดคลองถมนะครับมี3วันนะครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ 3วันค่ะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ